สามคู่น่าลุ้นสามคู่น่าเชียร์กับหนึ่งตัวเต็ง เอ็ม วี พี ประจำวันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนบอลของกัปตันแบล็คทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกันประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคมนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเมื่อวานนี้กัปตันไม่ได้มาวิเคราะห์ฟุตบอลให้เลยนะครับเพราะว่าไปหาหมอมานะครับเพราะว่าเจ็บเจ็บคอนะครับมาหลายวันแล้วนะครับหมอว่าช่วงนี้ต้องพักเสียงเลยนะครับเพราะว่า เส้นเสียงอักเสบนะครับ แต่กัปตันเนี่ยก็อดคิดถึงนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทางหน้าช่องไม่ได้กลัวว่าจะไม่มีนะครับผลงานเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์กันนะครับวันนี้กัปตันก็จะจัดมาให้สามคู่นะครับมาวิเคราะห์แบบเป็นบทสรุปนะครับฉบับกัปตันเลยกันนะครับอย่าลืมครับทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกัปตันแบ็คเส้นทางฟุตบอลไว้ด้วยนะครับเราจะได้เจอเจอกันแบบนี้ทุกวันแล้วก็จะมีผลงานนะครับดีๆมาฝากด้วยนะครับก่อนนี้ครับต้องฝากกลุ่มเส้นทางฟุตบอลไว้ด้วยครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับท่านไหนอยากจะมีรอยยิ้มอยากสดชื่นนะครับแบบสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ เจ ที บี แปดแปด ได้เลยนะครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับไปเริ่มคู่แรกครับคืนนี้กัปตันจะไปที่ศึกโปรแกรมฟุตบอลรัสเซียคัพนะครับระหว่างเจ้าบ้านตอร์ปิโดมอสโกนะครับจะเปิดสนามต้อนรับด้านเบลติก้านะครับเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่านะครับล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะถล่มนะครับทีมเยือนอย่างโซโคนนะครับซาลาดอฟไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับผลงานห้าเกมครับชนะไปสองเสมอสามนะครับ สำหรับทีมเยือนครับต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าห้าเกมเนี่ยชนะไปสองเสมอสามเท่ากับทางด้านเจ้าบ้านเลยนะครับล่าสุดครับไปบุกเอาชนะครับอาลาเนียนะครับวลาติฟคัพลัสนะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ครับถ้าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับประชันหน้ากันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเพราะว่าสิบเกมนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับเจ้าบ้านนะชนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะไปแค่สองเกมนะครับกัปตันไปวิเคราะห์เจาะลึกนะครับดูผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยถ้าได้เปิดบ้านเจอคู่แข่งเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับมาถึงสิบแปดเกมแล้วโอ้โหนะครับตรงนี้เป็นจุด เซอร์ไพรส์มากนะครับสิบแปดเกมเนี่ยนะครับยากนะที่แต่ละทีมจะทำได้นะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่านะครับวันนี้เป็นบอลถ้วยนะครับเจ้าบ้านน่าจะเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนได้นะครับวันนี้ครับกัปตันขอทำนายว่าเจ้าบ้านอย่างตอร์ปิโดนะครับมอสโกจะเฉือนชนะเบลติก้าด้วยสกอร์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปต่อคู่สองครับเป็นด้านฟอร์ตาเลเช่นะครับจะเปิดสนามต้อนรับด้านแอตเลติโกมิไนโลนะครับเจ้าบ้านครับผลงานห้าเกมเนี่ยก็มีชนะไปสองแพ้สามนะครับล่าสุดครับไปเยือนทางด้านนะครับเกมิโอก็แพ้ไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนทีมเยือนครับต้องบอกว่าผลงานกำลังดีนะครับกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับเพราะว่าห้าเกมเนี่ยชนะไปถึงสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยนะครับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีนะอ่านะครับสามเกมเนี่ยแพ้บาเฮียไป สามศูนย์ นะครับแพ้นะครับฟูนิเนเช่เนี่ยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ล่าสุดครับแพ้ไพเมรัสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถ้าดูจริงๆนะผลงานไม่ค่อยน่าเชียร์เลยนะครับแล้วถ้าคู่นี้นะครับได้เจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าสูสีนะนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านนะครับ ฟอร์ตาเลเช่นะครับชนะไปสองแล้วก็ แอตเลติโกนะครับชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ครับ จุดไคลแม็กซ์นะครับหรือว่าจุดเด่นของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับยี่สิบนัดนะครับพวกเขาเนี่ยแพ้เกมเดียวนะครับเป็นแพ้ บอลบอลถ้วยนะครับให้กับทางด้านนะครับโคเรียเทียนะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เกมล่าสุดครับชนะกูยาบาไปหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ถล่มบาเฮียไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับคู่นี้ครับกัปตันขอนะครับเลือกรุเชียไปที่เจ้าบ้านแล้วกันเพราะว่าผลงานเนี่ยนะครับค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าห้าเกมจะนะครับดู หน่วงๆไปหน่อยนะ คู่นี้ครับกัปตันทำนายว่าเจ้าบ้านจะเอาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายคืนนี้ครับไปที่ศึกโปรแกรมฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนะครับระหว่างเจ้าบ้านเซาเปาโลจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านวัสโกดากามานะครับเจ้าบ้านห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยชนะไปแค่เกมเดียวนะครับเสมอสองแพ้สองเกมนะครับล่าสุดครับไปเยือนกุยาบานะครับก็แพ้ไปสองต่อศูนย์นะครับส่วนทีมเยือนก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับห้าเกมก็เสมอไปสามแพ้ไปสองเกมนะครับล่าสุดก็เพิ่งจะ เสมอกับนะครับยูเวนตูเด้นะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ครับเจอมาเนี่ยห้าเกมนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างซาเปาโลนะครับชนะไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับก็เกมล่าสุดนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านวัสโกดากามานะครับแต่ต้องบอกว่าผลงานของซาเปาโลเนี่ยนะครับถ้าได้ดูจริงๆนะครับเรามาเจาะลึกจริงๆเนี่ยนะครับคือเป็นทีมที่แพ้ยากนะนะครับมีช่วงนึงครับทุกเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับสิบเกมไม่แพ้ใครนะครับชนะไปเก้าแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับฉะนั้นแล้วครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับกองเชียร์เนี่ยก็มีผลนะครับแล้วก็ประสบการณ์ผมว่าเหนือกว่านะแล้วก็ไปดูเนี่ยสิบเกมหลังสุดเนี่ยเวลาที่ซัปโปโรเนี่ยนะครับ เปิดบ้านนะครับเจอกับทางด้านทีมเยือนเนี่ยพวกเขาทำได้ดีด้วยนะครับแทบจะไม่เคยแพ้เลยนะครับฉะนั้นแล้วครับวันนี้กัปตันทำนายว่าเจ้าบ้านอย่างซาเปาโลนะครับจะชนะเหนือคู่แข่งด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับสามทีมน่าลุ้นสามทีมน่าเชียร์นะครับไปที่ตอร์ปิโดมอสโกนะครับฟาตาเลเช่แล้วก็ เซาเปาโลนะครับวันนี้ใครที่ชอบเหมือนกัปตันก็เลือกลุ้นและเชียร์กันได้นะครับวันนี้ครับตัวยืนหนึ่งนะครับหรือว่าตัว เอ็ม วี พี ของผมเนี่ยก็ไปที่เซาเปาโลได้เลยนะครับวันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลสวัสดีครับ